Coffee Badging โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ Coffee Badging เรามาออฟฟิศมาจิบกาแฟ แล้วเราก็กลับบ้านในยุคที่เรียกว่าเป็น Hybrid Work ค่ะ ตอนนี้เราคงต้องยอมรับนะคะว่าออฟฟิศของเราเปลี่ยนไปจากเดิม จากที่เคยเป็นที่นั่งทำงาน ก็เปลี่ยนเป็นที่พบปะเพื่อนร่วมงาน เข้ามาเพื่อพูดคุยกัน เพื่อดื่มกาแฟสักพักหนึ่งก่อนกลับบ้าน เพื่อไปทำงานต่อ เทรนด์ใหม่แบบนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกกันว่า Coffee Badging ค่ะ การไปทำงานแต่ไม่ยอมทำงาน แบบนี้เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อู้งานไหมนอ Coffee Badging เรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมใหม่นะคะ ในยุคที่มีการทำงานแบบ Hybrid Working และบริษัทส่วนมากก็เล็งเห็นแล้วว่าการเข้ามาเจอกันเป็นครั้งเป็นคราว เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะช่วยกระชับความสัมพันธ์ภายในทีมงานได้ แฟรงค์ วิทฮาร์ต ซี อี โอ ของ โอ ดับเบิลยู แอล Lab เขาได้เผยว่า แม้ว่าผู้คนจะเข้ามาที่ออฟฟิศ โดยมีจุดประสงค์เพื่อมาพบปะพูดคุย มาดื่มกาแฟในช่วงครึ่งวันเช้า ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ทำงานในตลอดทั้งวันนะคะ และต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้ยังมีปัญหาความไม่ไว้วางใจระหว่างนายจ้างและลูกจ้างอยู่ค่ะ เพราะนายจ้างส่วนใหญ่มักจะกังวลนะคะว่าการไม่เข้ามาทำงานในออฟฟิศ นั่นหมายความว่าลูกจ้างของพวกเขาไม่ได้ทำงานอยู่ ซึ่งมีบริษัทใหญ่หลายๆแห่งยังคงมีความคิดแบบนี้อยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เขาชี้ว่าลูกจ้างไม่ได้รับการว่าจ้างให้ถูกเฝ้าดูตลอดเวลา พวกเขาถูกจ้างให้ทำงานให้เสร็จค่ะ ดังนั้นวัฒนธรรมขององค์กร ที่ยืดหยุ่นและมีความรับผิดชอบ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการมานั่งติดตามว่าใครทำอะไรกันอยู่ที่ไหน ดังนั้นเทรนด์ของ Coffee Badging จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ และเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เห็นได้ชัดว่าการทำงาน แปด ชั่วโมงที่ออฟฟิศไม่ใช่เรื่องจำเป็นอีกต่อไปแล้วนะคะ และการทำงานในยุคปัจจุบันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ พนักงานและบริษัทมากมายที่เริ่มเปิดกว้างในเรื่องแบบนี้ ก็ยอมรับนะคะว่ามันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับพนักงาน และไม่ใช่เรื่องของการอู้งาน แต่เป็นหนึ่งในสิ่งใหม่ที่สร้างความสมดุลระหว่าง Hybrid Working และการเข้าสังคมค่ะ ฟังเรื่องราวจบแล้ว คุณเห็นด้วยไหมคะ กับแนวคิดของ Coffee Badging ไม่ถือเป็นการอู้งาน แต่เป็นการสร้างความ balance จริงหรือเปล่า และบริษัทส่วนใหญ่ยอมรับสิ่งนี้กันไหม ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast